กินข้าวกันเด้อพี่น้องข้าวแลงข้าวแลง ข้าวแลงนะคะข้าวแลง อืมขากระตั้งบดีเนาะ เอียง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  พี่น้อง ขากล้อง ขนมเส้นขนมเส้น ขนมเส้นทำงานอีกแล้ว กินของแข็งได้ก็ต้องกินอย่างนี้แหละ มันฝรั่งไปไม่ทันเขาเขาเหมาไปหมดเลยว่ะ ได้สักกำ เขาเหมาไปขายต่อว่ะ
นั่งจะได้ซื้อมือใช่ไหม
เออ ไปไม่ทันเขา เหลือในตู้เย็นสองหัว อันนี้แต่ไม่ใช่ว่าเอามาขายอ่ะ คงจะได้ไปโลตัส โลตัสหรือบันแซมนะ ไปซื้อบันแซมนะ ปะปาในเมื่อใดก็ยำผักกาดนาเนาะ ซื้อผักกาดนาบะ
ไหน
ปาใน ผักกาดนากำหนึ่ง มัน ถุงหนึ่ง สามบาท มันเจียวญี่ปุ่นน่ะ สามบาท ไปด่วนกินแล้วเป็นยาดีเนี่ย ต้านมะเร็งเนี่ย อืม มักเนาะ หืม ปลารสปลาแรดเนี่ยมักเนาะ อืมแต่ว่า ปลาไหลอ่ะเขาเอามาขายอ่ะโอ้ย ป้าในยังบ่ซื้อนะไปซื้อซบทาโลสองร้อยก็กิน อันนี้
นะ
ปลาไหล
ปลาไหล
อืมปลาเอียนปลาเอียน
ปลาหลักงู
อืม เขาเอามาขายเนี่ยยังบ่ซื้อ ผัวโตมักกินอ่ะ ปลาไหลปลาไหลผัวโตมักกินอ่ะ พระตั้งบุญน่ะกินอาหารสุก เขาไปซื้อโซนอาหารสุกอาหารสุก เงินหลังนี้หลังนี้หลังนี้บ้านใต้นะ เขากินอาหารสำเร็จ
ใช่บ้านค่ะ
อืมหมูบ้านใต้หมูยายนางหมูเนี่ย ไม่ต้องเยอะถึงก็ได้กินเลย ซื้อหอมหัวแดงโลครึ่งโลหกขีดเก้าสิบเก้าสิบห้าบาท
ยัง
หอมแดง โลหกขีด เก้าสิบห้าบาทไม่รู้ เกือบร้อยอ่ะ โลหกโลหกสิบอ่ะ อืม เอาไปควางไหนนะ ถมที่ไผเนี่ย อันนี้เอาใส่ถุงเด้อ
อืมได้ละ
อ่า ใส่ถุงนะ พรุ่งนี้ก็อุ่นกินได้ มันนิ่มดี
วันนี้วันที่เก้า เปิดปากเลย พวกนักแก่เนาะปลารสปลาเล็ดเนี่ย
อืม บ่ฮู้ว่ามักขนาดนี้ เอ้าเอ้าพี่น้องว่าแล้วก็ไปไปไป